ปั๊บเขาให้ เฮ้ย เอาแล้วครับ เอา มาดิ มาดิ อย่าเข้าป่า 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 อย่าเข้าป่าครับ มาแล้วครับ เอา โอ้โหไปแล้วไปแล้ว โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับ นั่นนะโอ้ยกระสูบ อ่า อ่ามันกัดโคตรโหด โอเคครับโอเคครับอ๋อไปวิ่งอย่างนี้เลย โอ้ โอเคครับเร่งเร่งเร่งเดินเข้าไปทาง เราคงไม่เดินไปทางนั้นนะเพราะตกกระสูบเดี๋ยว พระเจ้า โอเค เราฟังเสียงก่อน อันนี้ก็ฝนตกครับ ก็ <coughs> กราบสวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผม ก็อยู่กับผมในช่อง M Fishing Thailand อีกเช่นเคยครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มาที่เขื่อนลำตะคอง นะครับ หมายนี้ อุ้ย มันไก่กัดลูกปลาเต็มเลยเมื่อกี้เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับว่าจะได้ตัวไหมวันนี้ ไม่ค่อยซีเรียสวันนี้ มาแล้วครับตัวนี้โอ้โหไปแล้ว น่าจะชะโดนะชะโดจริงๆด้วย ชะโดแล้วก็สูบ มาแล้วครับตัวแรก มุดมุดไม่ไม่ไม่โดดด้วยนะ ไม่โดดด้วยดูครับ ผมไม่แน่ใจว่า กระสูบกระสูบ กระสูบ อ่าโอเค กระสูบ เรียบร้อยครับ ไซส์ โอ้โหไม่ยอมด้วยไซส์นี้ โอเคเรียบร้อยครับ ดูไซส์ครับนั่นนะ เดี๋ยวเรา จับไปดีกว่า ว่ามุดเขามุดแล้วเขาไม่ค่อยขึ้นเลยดูเห็นไหมครับ มาแล้วครับแต้มแรกของเราเช้าวันนี้ กับมินนาวโอเค ไซส์สวยนะครับ ไม่ยอมเลย อืม เรียบร้อยครับ โอ้ไซส์สวยครับแบบนี้นะนะดูครับ ฮะเอาละครับแต้มแรกของเรา ต้องใช้ครีมแล้วแหละมาแล้วครับแต้มแรก ของเราในวันนี้ มินนาวนะฮะ กัดมินนาว สี่จุดสอง โอ้ย ตอนแรกก็เหมือนจะไม่กัดนะครับแต่เขาตามมาซ้ำ ซ้ำสองรอบเลย มาแล้วครับ ตัวไซส์แรกของเรา นี่ครับนะนะ อืม สี่ขีด โอเคครับเก็บก่อนนะครับ ปั๊บเขาให้ เฮ้ย เอาแล้วครับเอา เอาดิ เอาดิอย่าเข้าป่า อย่าเข้าป่า อย่าเข้าป่า อย่าเข้าป่าครับ มาแล้วครับ กระสูบโอ้โหโอ้โห เรียบร้อยครับ มาแล้วครับ ไทยนี้ โอ้โหดู ไซส์ครับดูไซส์ เฮ้ยอย่า เรียบร้อยครับ อ่ามาแล้วครับ ไซส์ที่สอง ในวันเช้าวันนี้ โห ไซส์สวยนะดูดิ ดูฝ่ามือผมเลยครับ โอเค ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วครับตอนนี้วันนี้กับมินนาว โอเคโอเคโอเค งั้นเดี๋ยว เก็บก่อนแล้วกัน เพราะว่าอยู่น้ำ ลึกด้วยนะเรื่องของเรื่อง เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เรียบร้อยแล้วมั้งปองกู เอา โห หลุด หลุด โอ้โห หลุด โห อะไรวะเนี่ยชะโดเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ปลาช่อน เฮ้ย เฮ้ย ปลาช่อน เฮ้ยเต็มเต็มปากเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาช่อนเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเคยเห็นนะ เห็นไหมครับปลาช่อน ปลาโอ้ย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  ปลาช่อนครับปลาช่อน อุ้ยจะหลุดแล้วนะอย่าหลุดนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโห หืมไอ้เหี้ย เจอช่อนครับวันนี้ มันไม่อ้าปากเลยอะ โอ้ เออ เออ เรียบร้อย โอ้โห ปลาช่อนครับ ช่อนครับนั่นนะ อ้วนเลยดูดิ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คุณจะกินสปูนเหรอครับโอ้โห ไมโครสปูนนั่งปะ เหยื่อ เหยื่อสามัญครับ ดูดิ กระสูบไม่กิน ประมาณโลนึงได้มั้งตัวนี้ดูดิครับ ผมก็ว่าอยู่ โอเคแกะ ไม่ได้มาตีกับช่อนนะหำ โอเคครับเป็นเลิกงามยามดีดีจริงๆดีดีดี โอเคครับ โอ้ โอ้ตีมือกูเจ็บเลย โอเคครับ เรียบร้อยครับ เอ่อดูตาช่างครับนั่นนะ ก็ หนึ่งโล หนึ่งโลหรือหนึ่ง บอกไม่ถูกเลย นี่ครับ ไซส์โลครับ โอเค ขอแค่ถึง ออกแล้วครับออกแล้วแต้มแรกของเรา ออกแล้ว เอาแล้วครับ เฮ้ยชะโดไอ้ที่จะโอ้ยชะโด เฮ้ยชะโด เอ้ยยื้อขาด โอ้ยมันกัดคาหนังคาเขา โอ้โห ห้างโคตรคม โอ้โห แม่งเอ้ยเจอโครงการคนละครึ่ง เฮ้ยโทฟี่กระสูบ ไปเอา มาครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้โหโอ้โห โอเคครับ กระสูบใหญ่ครับผม โอเค ไซส์ใหญ่เลยตัวนี้ ขออนุญาตนะฮะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลย เดี๋ยวโครงการคนละครึ่งจะมาอีก กลัวกลัวโครงการคนละครึ่ง โอเคครับ เรียบร้อยครับกระสูบ โอเค กินลึกด้วย นะครับดูไซส์ครับนั่นนะ โอ้โอ้โอ้ โอเค นี่ครับนั่นนะกระสูบ ไซส์ใหญ่เลยตัวนี้ โอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้ว โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับ นั่นนะโอ้ยกระสูบ อ่า อ่ามันกัดโคตรโหด โอเคครับโอเคครับอ๋อไปวิ่งอย่างนี้เลย โอ้ โอเคครับเล่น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 กับมันเลย โอเคครับน่าจะติด โอเค เรียบร้อยครับ โอเคโอเคโอเคมานี่ เดี๋ยวโดนโครงการคนละครึ่งอีก เรียบร้อยครับ โห ไซส์ พี่น้องครับ ดูไซส์ดีนะนะ อ๋อ นะครับ กระสูบ ยักษ์สูบใหญ่ ยังไม่เจอบอสเลย เราตีบอสต่อ น่าจะสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราตีบอสก่อน โอเค จากหนาวเนี่ยเป็นร้อน คือเราอยากได้สักตัวอย่างเงี้ยเพื่อถ่ายภาพ เอาโอ้ย อะไรอะ นี่ไง นี่ไง โอ้โห เรียบร้อยครับ วิ่งดีเหลือเกิน นี่ครับ อ่า สวยสวยเลยตัวนี้ โอ้โหไปถึงไปทั่วเลย โอเค สวยๆครับตัวนี้ ขออนุญาต เก็บ โอเคครับเรียบร้อยครับตัวนี้ ถือว่า ไซส์ใหญ่นะครับในบรรดากระสูบขีด ไซส์ใหญ่เลย เคลียร์เคลียร์อุปกรณ์ อุ้ย เรียบร้อยครับ นี่ครับนั่นนะ สูบลำตะคอง ไซส์ก็ ใหญ่เลยอะ ไซส์ใหญ่เลยไซส์นี้ นะครับ เออหลุดเหี้ยหลุด เอา โอเคครับมาครับ โอ้โหไซส์สวยด้วย ไซส์สวยไซส์สวยตัวนี้ไซส์สวยนะฮะ นี่ครับ ดูไซส์ดิ สวยนะครับนะนะ ปล่อยนะครับตัวนี้ โอเค นี่ครับนะนะ ไซส์ใหญ่นะ ประมาณแขนช่วงแขนผมเลยปล่อยครับ โอเค ต่อ มาแล้วครับมาแล้วครับ ไซส์นี้ ไซส์สวยทุกตัวเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหดูดิครับ นั่นนะ ดูไซส์ดิอ้วนทุกตัว นี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยอะ แทบทุกตัวเลยนะครับ เนี่ย โอ๊ยโอ๊ย อย่าดิ้นเยอะ ดูครับนะนะผลงานวันนี้ <laughs>
โอ้สุดยอดเลยครับเนาะ โอ้นั่นนั่นโดนตัวสูงเลยฮะ โอ้
ไอช่อนครับ
จ้าจ้า นี่แหละโอ้ งานเช็คที่เขาเขามือไหม สีมือสีมือไม่ต้องซื้อเขาเนาะ
โอ้ ไม่ต้องซื้อครับ
ครับครับโอ้เอ้า เนี่ยเนาะลูกหมดเช้าแล้วหมดเช้าแล้ว
ฮะ
หมดเช้าหมดเช้าเนี่ยหมดเช้าครับ
หมดเสาหมดเสา
ครับหมดเช้า นี่ไงเนี่ยนะโอ้มันไหนไหนเยอะๆหน่อยขอขอขอชมนะ
ครับ ลองยกเลยครับ
โอ้ดึงไม่ขึ้นเดี๋ยวบาดมือ
ไม่เป็นไรครับ ไอ
มีข้าวช่อนกระโดกระสูบครับ
ไอช่อนครับ
จ้าเนี่ยอ่ะอ่ะอืม เดี๋ยว เนาะ
ครับ
ถ้าเงินออกซื้อเลยไปช่อนอย่างน้อยร้อยหนึ่ง
เอ้ยนะ
บอกว่าพูดถึงว่าครับ
เอาไปแบ่งไปกินดีกว่า
เอาเอาแบ่งมาครับเอา
เอาแบ่งไปกินดีกว่า
เอาเออนั่นแหละลูกนี่นี่น้ำเสีย
เออ เดี๋ยวซื้อผมเลย
เสียรถ
ก็มันอยู่ดีมันก็อยากกินอันนี้ครับ
อืม
ปกติผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
มาไหมฮะ
ก็เข้าไปเลยผมก็ว่าชะโด
ขอโทษขอโทษ ปลา
มันก็มุดไปเลย
ปลาปลอมยังกินเฉยแหละ
ครับ
เอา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 ให้ตัวนึงลูกแล้วแต่นะลูกนะ
ได้ได้ได้ครับ
นี่น้ำเย็นน้ำเย็นก็มีลูก นั่นโอ
เออ้
จ้าไปโทษ
แบ่งคนละครึ่งกับ
โอ้นี่เด็กนี่นั่นเนี่ย
ไอชะโดมาด้วย
โอ้ เอาไปลูกพอลูกพอลูกโอ้ขอขอบใจมากลูก
ครับ
ขอให้หมาขอให้หมาลูกขอให้
อ๋อแบ่งคนละครึ่งกับชะโดครับ ครับเออหนูไอตัวนั้นวิ่งตามมาน่าจะใหญ่มากเลยครับกัดต่อหน้าต่อตาเราเลย
มันมาโอ้นี่นี่สายเอ็มไม่ขาดครับ
ใช่ครับ
ครับผม อ๋อก็เออก็ไปก็ไป
นี่ครับนะเอาเอาอะไรมาใส่
เนี่ยเนี่ยดูมือไว้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากลูก
ครับ เอาจับดีๆนะ มันยังไม่ตาย
หนูเอาอะไรไปลูก
เอาไปอีกตัว
หนูเอาอะไรไปลูกเอาหอยไปลูก
ครับ ไม่เอาครับ เอาไปอีกสองตัวเลยตัวนี้ผมไม่กล้ากินมันอันนี้เอาไว้ทอด
โอ้อันนี้ไอ้ไอ้ชโลคาบ
ใช่จะโดนฆ่าไปใหม่ๆยังไม่ตายเลย
คาบหาง
<laughs> อ่านี่
โอ้ยพี่ขอบคุณมากลูกขอให้หนูอายุยืนหมื่นปีแล้ว
ครับ
หากินขึ้นลูก นี่หมดเช้าหมดเช้าลูก
หมดเช้าครับ
เดี๋ยวเด็ด
อันนี้ครับ ไม่ไกลแล้วครับแค่เลาะๆแถวนี้เดินอ้อมๆไปนี่ก็หวนกลับมาครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากลูกอืม นี่เนาะ หมดเช้าอยู่บนนอกลูก
ครับผม
เออ
เออผมจะมาช่องนี้ผมจะกลับแล้วตอนแรก <laughs> อันนี้ผมเลยเดินมาเรื่อยๆ
เออได้ช่วย เอาเอา นายรถอยู่ไหนลูก
อ๋อนั่นครับรถอยู่นู่นจอดนี่ไงใกล้ๆนี่ครับ
รถเครื่องและรถพยาลูก
รถปิกอัพครับ
โอ้สุดยอดลูกเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากลูก
เอาแล้วครับนะ
ครับครับครับลูกเนาะไม่ไงลูก
ครับผม ครับ
น้องชื่ออะไรลูก
ครับ
ชื่ออะไรลูก
อ๋อผมชื่อเอ็มครับ
เอ็ม
ใช่ครับ
นี่หมดเช้าเด้อ
ครับหมดเช้า
แต่เงินออกจะมาเทแคร์ลูก
เออไม่เป็นไรครับนะคนไทยด้วยกัน
มาใช่ลูกเออ
ครับคนไทยด้วยกัน
มาใช่ไหมลูกเขาว่าคนไทยรักกันดีกว่า
ใช่ใช่
ที่บนทางการ
ครับผม
เนี่ย ลูกอ่าลูกเอ็ม
ครับ
คนใจใจไม่แล้ว
อืม
จะโดนไม่กี่เลยแหละ
<laughs>
เอาฉันจะช่วยไปลูก
ครับเดี๋ยวผมกลับแล้วครับ
โอ้ครับครับ
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
หมดเราผมผมเยอะมากขนาดไม่ขอเอาไปต้มไม่ได้ ที่ใจลูก
ครับ
เขาเรียกใจนักกีฬาเนาะ
ครับ
ที่ว่าเขา เมืองขาวไหม
อืมครับขาวครับ
หนุ่มหนู ไปกู้ไอ้พนักงานกรุงเทพ เอ่อ เอ่อรถไม่ใช่อะไร แมคโครอะไร งานกรุงเทพโคราช
อืมครับ
ตอนนี้ผมขึ้นมาโอ้เขียนมาห้าห้าแสนเจ็ด ตอนนี้
เดี๋ยว
จ้าจ้า
ปลาผมจะแห้งนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรแดด
ใช่จ้ะ
แดดมันร้อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก
ครับ
เอากระสุนน้ำแข็งใส่แล้วเออโอเค
ครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อน้ำแข็งข้างนอกแล้ว
นั่นนี่แหละ นั่นนั่นนู่นน่ะเพียบเลยลูก นู่นน่ะบ้าน
อ๋อ เมื่อเช้าผมไปตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็เข้าไปตรงนี้ตอนเนี้ยตอนเนี้ยไอ้ตรง
ที่เขา จะให้มาคอย
ไอ้ตรงเนี้ยกำลังกินตรงป่านี้เลยอะแต่ว่ามันต้องเดินขนาดนี้นะครับ
เจ๊เอวเจ๊เอว
เดินดูเลย
ใช่
ขอบขอบใจมาก
ครับผมครับผมเดินทางดีๆครับ
นะ
อันนี้มอเตอร์ไซค์จอดเข้าไปเดินเข้าไปได้ใช่ไหมครับ
เอ่อถ้าเกิด นั้นต้องจอดตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปริมๆนะครับเดินเข้าไปริมๆแต่ว่าจังหวะไอ้ตรงกอนั้นอะ เดินเข้าไปได้ประมาณ ประมาณนี้ ครับ แล้วก็ลองตีดูครับ
เหยื่อปลอมอ่ะ
ตีเหยื่อปลอมครับ
อันนี้พี่ใช้เหยื่ออะไรดีครับ
ก็มีหลายอย่างเลยวันนี้มินนาวเอยแล้วก็นี่ก็เป็นไอ้นี่อ่ะไอ้ตัวไอ้ตัวนี้งานหลังเลย มีมินนาวมีตัวนี้
พวกกบมันกัดมา
แล้วก็ กบกัดแต่กัดหยอกมากเลย กัดแบบกัด ระแวงอ่ะกัด ไล่กัดปุ๊บมันก็กัดหนีแล้วก็กัดหนี <laughs> ไม่ได้กัดจริงจังอะเหมือนเหมือนมันระแวงระแวงไงไม่รู้วันนี้
แต่อันนี้เราเอาเหยื่อมา
อันนี้พี่ใช้เหยื่อนี้อย่างเดียวเลย
ก็เมื่อกี้เนี่ยใช้ใช้ตรงนี้ครับตรงนี้กัดดีมากเลยเอาสองตีสองสามไม้ไล่กัดก็มีกระสูบใส่เนี่ย
ผมออกมาพอดี
มีแต่ไซส์นี้เลยอ่ะใหญ่มากเลยวันนี้
ขอบคุณมากครับพี่
ครับครับลองเลยครับ
มาถ่ายรูปแบบนี้
ได้เลยครับอะไรครับ
คิดถูกแล้วมาเนี่ยเราไม่น่าเดินกินแถวคลอง
แถวคลองเป็นไงครับ
เงียบมาก
เงียบเลย นี่แล้วก็ เมื่อเช้า ใช้มินนาวตีตรงร่องไอ้ตรงต้นนั้นนะครับร่องนั้นตีเข้าไปร่องมันลากเข้าป่าแบบขาดไปเลยอ่ะไม่รู้ว่า
อันนี้เข้าเดินเข้าไปทางนี้ครับ
อะไร นี่เลยครับเดินเข้าไปข้างๆข้างๆนี้เลย
เนี่ย
เฮ้ย เอาอยู่สบายผมคงแค่ศูนย์จุดแปดเอง สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม ช่อง M Fishing Thailand นะครับขอขอบคุณมากๆจากใจเลยสำหรับคนที่กดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ ให้กับช่องนะครับผมขอบคุณมากและถ้า จะไม่เป็นการรบกวนเนี่ยฝากติชมช่องด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ปรับปรุงและแก้ไข อ่า อี พี ต่อไปให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ